ก็สวัสดี FC นะครับ คลิปนี้ก็จะมาถอดนะครับโช้ค ชุดซีลโช้คอะไรต่างๆ ก็จะมาถอดชุดกระบอกโช้คสปริงก่อนของ Yamaha filano นะครับ หรือว่าพวก Mio อะไรพวกนี้ ก็ จะคล้ายๆกันเลย อันนี้จะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ ที่ผมผลิตขึ้นมาเอง จะเป็นแผงคอโนวานะครับเนี่ย ซ่อมรถแม่บ้านได้หมดทุกคันเลย อ่ะ ทีพอดีผมถอด ไปอันหนึ่งละเหลืออีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปถอดกันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โช้คนะครับบอกโช้คเลยผมจะถอดเนี่ย ทีแรกก็ต้องขันตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันหลวม เป็นประแจเบอร์8นะครับเนี่ยอันนี้จะเป็น Yamaha filano นะ สวมลงไปแล้วก็ตีนะครับค้อนตีให้มันหมุนได้นะครับเนี่ย เราจะออกเลยก็ได้นะ จะออกเลยก็ได้ ตรงนี้ เราสามารถหมุนออกได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอา ชุดสปริงออกนะครับ ถ้าใครขันตรงนี้ออกได้ก็สามารถ ออกก่อนได้เลยเนี่ยตรงนี้นอกตรงนี้นะครับ ถ้าขันออกถ้าบางคันขันออกได้มันก็จะออกได้เลยนะครับ ถ้ามันไม่ออกมันหมุนตามก็ต้องหาอะไรแทงข้างในนะครับ จับแล้วก็หมุนออกนะครับเนี่ย ผมออกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว นี่ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ในการถอดออก ถ้าใครไม่มีเครื่องมือพิเศษก็ต้อง ใช้ตัวนี้กดอะ กดตรงนี้ลงนะครับเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม มันจะกดลงได้เห็นไหมแล้วก็เคลียร์คลิปล็อกออก บางคนเห็นก็ใช้คีมล็อกนะครับ <coughs> ใช้คีมล็อกในการจับแล้วก็เอาไปแจหกเหลี่ยมเงี้ย หาเหลี่ยมแล้วก็มุมกดก็ได้เหมือนกันอยู่ที่ใครจะใช้วิธีไหนนะครับนี่ผมใช้วิธีเนี้ยพอดีผลิตเครื่องมือมาแล้ว ก็ไปหา อันนี้เป็นของ แผงคอโนวานะครับเดี๋ยวผมไปหาได้แล้วก็ เอาน็อตมาร้อยอย่างนี้แล้วก็เชื่อมเป็นแบบนี้เลยก่อนอื่นเราต้องคลาย ตัวนี้ก่อนนะครับน็อตตัวนี้ผมผลิตขึ้นมาเองแหละ เราใส่ไปก่อนครับ ใส่ไปก่อนแล้วก็สวมลงไป สวมลงไปเลย สวมลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ขัน แต่ว่าใครไปแวะร้านของเก่านะไปเจอแผงคอของเวฟของอะไรก็ได้ตระกูลพวกนี้ที่มันแกนชกแม่บ้านทั่วไปที่มันเข้าได้เพื่อนๆไปซื้อมาเลยนะครับ แล้วก็ ทำการผลิตตรงนี้เชื่อมตรงนี้ ผมจะขันตรงนี้ไปแล้ว ขันให้ตึงๆนะครับก็ อัดเข้าไปนะครับ อัดเข้าไปเลย แล้วแต่นะใครมีวิธีไหน แล้วแต่สะดวกอันนี้ผมใช้วิธีนี้ก็ได้เห็นไหม ผมดันลงไปแล้วมันก็จะเห็นปิ้นล็อกข้างในนะครับ ก็สามารถใช้ เหล็กนะครับเหล็ก ซี่รถนะครับเนี่ยซี่ล้อนะครับ งัดกิ๊บออกได้ ตรงนี้กล้องจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับเนี่ย ประมาณนี้ ประมาณเนี้ย เราจะงัดออกประมาณนี้เลย เห็นไหมเอ่ย ค่อนข้างจะลำบากนะครับในการถ่ายทำนะครับ ผมก็ทำคนเดียวไม่ถนัดนะครับ ถ้าไม่ถ่ายมันก็เนี่ย เพื่อที่จะให้ FC ได้เห็น เห็นไหม ออกละ ค่อยงัดนะครับ ถ้ามันออกแล้วมันก็อยู่ในนี้แหละ ก็ไปหาวิธีงัดเอาเองอะ แต่ระวังมันสะเด็นเข้าตานะ มือใหม่ก็หาแว่นตาด้วย เซฟไว้ก่อน อ่ะ จากนั้นวิธีเครื่องมือพิเศษของผมอะ เสร็จแล้ว หรือว่าใครไปหาแม่แรงอะไรจับนะครับ พวกปากกา กดได้นะครับ จากนั้นผมก็ต้องคลายนี่ก่อนนะ ถ้าใครไปผลิตเครื่องมือแบบผมเนี่ยใช้ ต้องคลายนี่ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปคลายน็อตตัวนี้นะ เดี๋ยวดีดใส่หน้านะครับ ก็ต้องคลายตัวนี้ก่อน คลายให้มันยานเลยนะครับ คลายไปเรื่อยๆ เมื่อเราเอากิ๊บล็อกออกเสร็จแล้วเราก็คลายไป เห็นไหม เราก็จะเห็นหัวปิดละ คลายไปเรื่อยๆเลย ให้มันหลวมนะครับ ถ้ามันหลวมแล้วเราก็จะรู้เอง เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าจับใส่แบบเนี้ย ถ้ามันหลวมแล้ว โอเคนะครับ คลายให้มันหลวมเลย เห็นไหม สปริงก็จะโผล่ออกมา จากนั้นผมก็จะคลายเบอร์ 12 ที่ล็อกแกนตรงนี้ออก คลายไปเลย จากนั้นเราก็จะเอาโช้คออกได้ ถอดออกข้างล่างเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ย กรณีที่ไม่มีเครื่องมือพิเศษอะ ก็เอาปากกาจับก็ได้นะครับ ปากกาจับงานนะ จับ เห็นไหม ไอ้จะเป็นฝาปิดโช้คนะครับ ข้างนี้ก็จะมีโอริงอยู่นะครับ เห็นไหม โอริงเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนทุกครั้งนะ ถ้าว่าใครไม่เปลี่ยนก็ได้ ถ้าว่ามันไม่รั่วนะครับ เพราะว่าเวลาเราขับไปครับ กระแทกลงหลุมเงี้ย น้ำมันซึมออกหัวนี่หมดเลยนะครับเนี่ย ถ้าโอริงมันเสียนะ โอริงตัวนี้นะ ก็มาดูกันนะครับ ของ filano เห็นไหม สปริงถี่อยู่ข้างบน สปริงห่างอยู่ข้างล่าง เห็นไหม เนี่ย สปริงถี่อยู่ข้างบน สปริงห่างอยู่ข้างล่างนะครับ กันเลย แล้วก็ถอดออกมา มาดูตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเปื้อน ข้างใน <coughs> ใต้นี่ก็ถอดน็อตไปแล้ว เนี่ย ดึงออกมานะครับ ประมาณนี้เลย เห็นไหม ที่เหลือก็ไล่ล้างทำความสะอาดเปลี่ยนซีลนะครับ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นกระบอกละ เห็นไหม ไล่ล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนซีลนะครับ อันนี้จะเป็นซีลกันฝุ่น มันงัดออกได้ง่ายไหมเนี่ย เห็นไหม อันนี้จะเป็นซีลกันฝุ่นเนี่ย งัดออกง่ายนะครับ แต่ข้างในเนี่ย มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ เพื่อนดูดีนะ อย่าเพิ่งงัดนะ งัดไม่ได้ เดี๋ยว มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ เห็นไหม เป็นสปริงนะครับเนี่ย ระวังหายนะ อยู่ข้างในนี่เลย เห็นไหม เดี๋ยวผมเอามือจับไว้ข้างหนึ่งแล้วก็งัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งหายนะครับ เห็นไหม มือกำไว้ข้างหนึ่งครับ มือจับนิ้วจับไว้แหละ เดี๋ยวกลัวมันหายครับ มันจะมีสปริงอยู่ ตรงนี้เห็นไหม กลัวมันหายนะครับ จับไว้ก่อน มันจะดีดหายนะครับเนี่ย เห็นไหม จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม ออกมาแล้ว จับไว้ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะงัดซีลได้ อ่ะ เดี๋ยวซีลผมขอใช้ปากกาจับดีกว่านะครับ อ่ะ ก็ใช้เหล็กงัดยางเนี่ย ค่อยงัดออกเลย อ่ะ งัดซ้ายงัดขวา อ่ะ เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ปากกานะครับในการจับ หรือว่าถ้าใครจะเอาแก๊สลนก็ได้นะ แต่สีกระบอกโช้คมันก็จะละลายหน่อย ก็แล้วแต่นะ บางทีผมก็ใช้แบบนั้นแหละ นี่ลองเอาเหล็กงัดยางงัดนะครับ ก็งัดสลับฝั่งนะครับ ซ้ายขวา แบบนี้ได้ งัดสลับฝั่งนะครับ ถ้าเรางัดฝั่งเดียวมันออกยาก ต้องงัดสองฝั่งนะครับ เนี่ยเห็นไหม เรางัดสองฝั่งมันก็จะออก ใช้เหล็กงัดยางที่ปลายเป็นงอ ไอ้ข้องอแบบนี้นะ ปลายแบบนี้มันไม่ค่อยได้ ต้องใช้งอๆแบบเนี้ย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถอดยังไงก็ประกอบคืนแบบนั้นนะ ที่เหลือก็ไปไล่เติม ทำความสะอาด ไล่เติมน้ำมันนะครับ ประกอบคืนที่เดิมเลย ก็ไม่ยากแล้วเห็นไหม ก็อยู่ประมาณนี้แหละ อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ